วันนี้เอินเวย์มีเคล็ดลับแก้อาการภูมิแพ้ด้วยวิธีธรรมชาติมาบอกกันค่ะ ภูมิแพ้หนึ่งในโรคยอดฮิตยุคปัจจุบัน โดยเฉพาะช่วงฝุ่น PM 2.5 ถล่มเมืองด้วย นี่ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ สาเหตุหลักของการเกิดภูมิแพ้ คือเกิดจากกรรมพันธุ์และเกิดจากสิ่งแวดล้อม ซึ่งโรคภูมิแพ้คือการที่มีภาวะภูมิไวเกินไปทำให้เกิดปฏิกิริยาตอบสนองต่อหลายสิ่งในชีวิตประจำวันมากกว่าคนทั่วไป เป็นปฏิกิริยาตอบสนองจากระบบใดระบบหนึ่ง หรืออาจเกิดจากทุกระบบพร้อมกันเลยก็ได้ค่ะ และโดยมากผู้ที่เป็นโรคภูมิแพ้จะเป็นแบบเรื้อรัง มาดูวิธีเอาชนะภูมิแพ้ด้วยวิธีธรรมชาติกันค่ะ อาหารต้านอักเสบ การเลือกทานอาหารที่มีฤทธิ์ต้านอักเสบ สามารถช่วยลดความเสี่ยงในการแพ้ได้ค่ะ นอกจากนั้นยังทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราแข็งแกร่งขึ้น สามารถซ่อมแซมตัวเอง ร่างกายจึงกลับมามีสมดุล พร้อมต่อสู้กับอาการแพ้ต่างๆได้ ตัวอย่างอาหารที่จะทำให้เราชนะมีดังนี้ค่ะ กระเทียม มะนาว ผักใบเขียว อัลมอนด์ และเมล็ดพืช ธัญพืชที่ไม่มีกลูเตนค่ะ น้ำผึ้งดิบ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะ ว่าการทานน้ำผึ้งดิบจะช่วยทำให้ร่างกายมีความอดทนต่อละอองเกสรได้ นอกจากนั้นน้ำผึ้งดิบยังมีเอนไซม์มากมาย ที่จะไปช่วยการทำงานของภูมิคุ้มกัน ส่งผลทำให้อาการภูมิแพ้บรรเทาลงได้ค่ะ แอปเปิลไซเดอร์ช่วยลดอาการภูมิแพ้ได้ นอกจากนั้นแอปเปิลไซเดอร์ยังมีความสามารถในการช่วยละลายเสมหะ ช่วยระบายน้ำเหลืองด้วยนะคะ ควอซิติน ควอซิตินเป็นชื่อของสารต้านอนุมูลอิสระโพลีฟีนอลที่พบได้ตามธรรมชาติจากผักผลไม้ โดยจะไปช่วยรักษาสมดุลของร่างกายในการปล่อยสารฮิสตามีน ซึ่งจะช่วยควบคุมอาการแพ้ พบได้ในกะหล่ำดอก หัวหอม ชาเขียว ผลไม้รสเปรี้ยวค่ะ และอย่าลืมดูแลสุขอนามัย ทำความสะอาดให้ปราศจากไรฝุ่น หลีกเลี่ยงสภาพแวดล้อมที่มีสารระคายเคือง ที่เสี่ยงต่อการเกิดอาการแพ้ และดูแลรักษาโรคภูมิแพ้แต่เนิ่นๆนะคะ ในทางการแพทย์จีน สาเหตุโรคภูมิแพ้เกิดจากภาวะพร่องพลังของปอด ม้าม และไต หากพลังลมปราณของปอดพร่องลง ก็จะแสดงความผิดปกติในระบบทางเดินหายใจ ม้ามสัมพันธ์กับระบบภูมิคุ้มกัน เพราะเป็นแหล่งของการสร้างพลังลมปราณและเลือด การมีภูมิคุ้มกันที่ดี จึงจำเป็นต้องมีปอด ม้าม และไตที่แข็งแรง พลังลมปราณที่สมบูรณ์ โรคภูมิแพ้สามารถรักษาได้จากต้นเหตุ สร้างภูมิคุ้มกันเชิงบูรณาการ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-7514399